สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอัน ecocar นะคะ ช่องที่จะนำรถ ecocar ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ มารีวิวให้พี่ๆได้ดูกัน วันนี้อยู่กับอันเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ เสรีไทยนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายลงสะพานมาจะเจอเจอกับพวกเราเลยนะคะ วันนี้นำรถเกรด A ที่คัดมาแล้วนะคะ รับรองว่าสวยๆแจ่มๆคันนี้นะคะ เหมาะสมกับสไตล์วัยรุ่นแล้วก็สไตล์แบบ อ่ะผู้ใหญ่นะคะที่ชอบขับรถแต่งเนาะรถตัวทรงสปอร์ตนะคะคันนี้ก็คืออีกหนึ่งคันที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ อันเอามาให้ดูตัวนี้เป็นตัว Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นตัว E นะคะ Ativ คันนี้ตัวเขาจะสปอร์ตขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็คือจะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะสเกิร์ตสีดำตัดรถสีแดงรอบคันแบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟด้านหน้านะคะเป็นหลอดอ่ะโปรเจกต์อ่ะเป็นหลอดฮาโลเจนมานะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะมาพร้อมกับแม็กแต่งขอบ สิบห้า ของเลนโซ่นะคะแม็กสีดำแดงเข้ากับตัวรถได้ดีมากนะคะ มาดูลงรายละเอียดตัวไฟด้านหน้ากันก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัว Ativ นะคะของเขาจะมีสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะคันนี้ก็ออปชั่นครบๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตัวไฟด้านหน้านะคะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะเลนฮาโลเจนเนาะไฟเลี้ยวนะคะ ตัดแยกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแยกกันอยู่ระหว่างไฟเลี้ยวไฟสูงนะคะ ไฟด้านหน้าเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเนี่ยทางด้านบนนะคะพี่ๆกระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำตัดแดงนะคะแบบโตโยต้านะคะ อยู่ตรงนี้แบบชัดๆเลย นะคะคันนี้ก็คือออปชั่นสวยๆอีกคันหนึ่งนะ ตัวรถนะคะค่อนข้างใหญ่นะคะ พอๆกับอ่าตัว พวกรถอ่า ทรงรถแบบทรงรถซีดานเนาะแต่ว่าเป็นคันใหญ่ขึ้นมานะ เป็นตัวยาริสขึ้นมานะ จะใหญ่กว่า Vios นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสี่สี่ประตูเช่นเคยนะคะพี่ๆแต่ว่าทรงเขาจะอยู่ใหญ่กว่าแค่นั้นเองเนาะ คันนี้นะคะ สีดำตัดสีแดงด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆตัวเหลี่ยมสันคมตัวรถนะ เดิมๆแท้ๆแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงสีเดิมๆนะ ฝากระโปรงสีเดิมๆเหลี่ยมสันคมเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตัดตอนกับสีกับกอไม้หรือว่าเปลี่ยนทำช่วงไหนมาแน่นอนนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมๆแท้ๆแน่นอนนะคะ มี warranty หลังการขายให้นะคะ warranty ตัวเครื่องถังรถนะคะ ไฟฟ้าแบตเตอรี่ทุกอย่างนะคะครบวงจรเรา warranty ให้หมดเลยนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะดูแม็กยางกันนะคะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ อย่างที่อันอันบอกมานะคะ ได้เป็นแม็กเลนโซมานะคะพี่ๆค่ะแม็กเลนโซขอบ สิบห้า นะคะแม็กสีดำแดงนะคะ ตัดกันกับตัวรถแบบนี้สีสวยงามลงตัวมากนะคะ ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone มาเป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ อ่า แล้วก็จะมีปั๊ม Brembo ข้างในมาให้ด้วยนะ ปั๊มเป็นสีเหลืองนะคะ พี่ๆคันนี้นะ รถที่เขาอ่าเจ้าของเดิมเขาใส่มาให้เป็นแบบนี้เนาะ ตัวยางนะคะ ก็จะเป็นยางปี ยี่สิบ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้พี่ๆดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อแท้ๆเดิมๆแบบนี้นะคะ คัสซีเดิมๆนะคะ ซุ้มเดิมๆนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆการันตีนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ตรงนี้ไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ กระจกข้างนะคะ คันนี้นะ กระจกบานหน้านะคะ เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้ามาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มันอาจจะไม่โฟกัสนะพี่ๆ แต่ว่าเป็นกระจกเดิมจกกระจกแท้ของโตโยต้านะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะ คันนี้มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ พี่ๆ กระจกด้านข้างทั้งสี่บานนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทั้งสี่บานเลยนะคะ เก็บเสียงกันเสียงแจ้งเตือนกันขโมยให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มาดูในส่วนของรถเกรด A นะคะ อันอัน warranty ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันพี่ๆค่ะ ให้ดูตัวออปชันภายในนะคะ คันนี้เป็นตัว Ativ นะคะพี่ๆเบาะผ้านะคะเดิน stitching ได้มาเป็นสีฟ้าเนาะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มานะคะ ตัวนี้จะมีพรมในรถมาให้ด้วยแล้วนะคะ เป็นสีฟ้านะคะพี่ๆ คันนี้ก็ออปชันสวยๆอีกคันหนึ่งมาดูในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเสาบีสังเกตได้เลยค่ะพี่ๆรถที่ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะ หัวน็อตเขาจะคมๆเดิมๆกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ จับโดนเหลี่ยมโดนสันแบบนี้นะคะ รถไม่เคยมีประวัติชนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านล่างเช่นกันนะคะ พี่ๆขานี่เดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะแผ่นเพจเดิมๆตำแหน่งเดิมๆแบบนี้ไม่มีรอยโป๊สีทับมานะคะ วารันตีให้เลยว่ารถไม่เคยโดนชนมานะคะ ไม่เคยถอดไปทำสีไปทำอะไรมาแน่นอนนะคะ ในส่วนหัวน็อตเสา A นะคะ พี่ๆขาเดิมๆคมๆเช่นเคยนะคะ คันนี้ก็วารันตีให้เช่นกันนะคะ ว่ารถเกรด A วารันตีให้เลยแน่นอนนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็เช่นกันนะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันกับด้านหน้านะคะ ห้องโดยสารโดยรวมสวยงามมากนะคะ มีพรมให้ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลยนะ เดิน stitching ได้มาสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ในตัวกระจกด้านหลังนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าแน่นอนเลยนะคะ พี่ๆขาตัวนี้ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะ ชุดไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี มาเรียบร้อยนะคะพี่ๆ แบตโลโก้นะคะ แบต ยาริสแบต Ativ นะคะ ตัว E นะคะ ยังติดอยู่นะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ดูนะคะตัว อ่าท่อไอเสียเขาจะเป็นท่อไอเสียมาแบบสองคู่เทอร์โบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขามาเรียบร้อยนะคะ ติดมากับตัวรถนะคะ เพราะเป็นตัว Ativ เนาะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดเรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็ออปชั่นสวยๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูภายในนะคะ ดูภายในเสร็จแล้วอันพาไปดูด้านหลัง ตัวโครงสร้างภายในนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ส่วนกระจกเนาะกระจกด้านข้างปรับไฟพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ กระจกตรงนี้นะคะพี่ๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นกระจกที่ใช้ปรับกระจกทั้งสี่บานนะคะ ด้านผู้ขับ ออโต้ด้านผู้ขับเท่านั้นนะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูค่ะ เรือนไมล์นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะ ไมล์การใช้งาน ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน อ่า รถผ่อนอยู่ที่ หกพัน นะคะ หกพันห้าร้อย ต่อเดือนนะคะ คันนี้ตลอดสัญญาเลย หกพันห้าร้อย ตลอดสัญญา ไมล์วิ่งไปแค่ สี่พัน อ่า ห้าหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็ได้ปุ่มนะคะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดไปด้วยเรียบร้อยนะคะ ตัววิทยุภายในนะคะ พี่ๆขา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ปกตินะคะ วิทยุได้ ซี ดี ได้นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้เลยนะคะ คันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมานะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ในพวงมาลัยนี้นะ รับโทรได้หน้าจอ อ่า หน้าจอไม่มีมาแต่ตรงนี้สามารถรับบลูทูธได้นะคะ พี่ๆค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ออโต้แบบดิจิตอลมานะ หน้าจอนะคะ เกียร์อัตโนมัติมาแล้วนะคะ พี่ๆคันนี้ก็ตรงเบรกมือนะคะ มีชุดจุดชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดนะคะ พี่ๆ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ พี่ๆดูนะ วางข้าวของได้นะคะ เกสส่วนกลางตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นคู่มือการใช้งานภาษีพรบทุกอย่างจะรวมอยู่ในตรงนี้เลยนะคะ ออกไปนะพร้อมใช้งานครบๆคุ้มๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออปชั่นภายในครบๆคุ้มๆแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะตัวไฟห้องโดยสารนะคะ ไม่มีนะคะ ติดขัดแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ก็อีกคันนึงแบบครบๆเต็มสูบเต็มฉบับเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากผ่อน Yaris Ativ คันนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ผ่อน หกพันห้าร้อย บาท โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะคะ พี่ๆค่ะ ติดต่อมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันอันยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระค่ะ ที่อยู่ที่ห้องเก็บสัมภาระกันนะ อันถ่ายให้ดูนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดเลยนะคะ นี่นะคะ พี่ๆค่ะหัวน็อตเดิมแท้แบบนี้นะคะ คมๆเดิมๆแบบนี้นะคะ แท้เดิมแน่นอนนะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ไฟนะคะ เป็นไฟแท้เดิมนะคะ ของไทยคอตโต้นะคะ จากโตโยต้าเลยนะ พี่ๆ คันนี้นะคะ อะไหล่เดิมๆทั้งคันนะคะ ตัวสปอนเมดอาร์คตัวนี้นะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ พี่ๆค่ะดูตัวสปอนเมดอาร์คนะคะ เรียงสวยๆแบบนี้ การันตีให้เลยว่ารถเกรด เอ แน่นอนนะคะ การันตีมาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ คันนี้นะพี่ๆ มาดูนะคะ ในฉนวนคออ่ะ ฉนวนกันความร้อนด้านหลังนะคะ เดิมๆใช้งานได้ปกติแน่นอนนะคะ เปิดให้ดูนะคะ ชุดแม่แรงนะคะ แม่แรงยกมาเรียบร้อยนะคันนี้ไม่มียางอะไหล่มาเนื่องด้วยรถเขาเป็นตัวใหม่ตัว Ativ มาแล้วนะคะ พวกนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้เนาะแต่ว่าชุดแม่แรงมาครบเลยนะคะฝากไว้อีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะพี่ๆดูนะคะ เดิมๆแท้ๆนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ภายในนะ มี เดิมแท้แน่นอนนะคะฝากไว้ด้วยอีกคันนึงนะพี่ๆให้ดูภายข้างหลังและให้ดูก็ห้องเก็บสัมภาระและเดี๋ยวอันพาไปห้องเครื่องค่ะ เอาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ อยู่กันที่ห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว Ativ เนาะพี่ๆค่ะ คันนี้ก็ใช้งานแบบประหยัดพลังงานนะคะ ประหยัดน้ำประหยัดพลังงานว่างั้น ประหยัดน้ำมันมากนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง Ativ นะ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ใช้งานคุ้มๆไม่ต้องคุ้มๆไม่ต้องดูแลเยอะเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะ ไล่ดูหัวน็อตแต่ละจุดเลยพี่ๆนี่นะคะ แท้ๆเดิมๆคมๆแบบนี้นะคะ การันตีให้เลยนะคะ รถเกรด A แน่นอนนะคะ กิ๊บล็อกเดิมๆแบบนี้ทั้งด้านในทั้งด้านนอกนะ แท้เดิมนะคะ ห้องเครื่องนะคะ โดยรวมนะคะ คันนี้ก็คือแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะคะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูนะ นี่นะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีฟุ้งไม่มีเยิ้มไหลขึ้นมานะคะ ไม่มีพุ่งออกมาแน่นอนนะ คันนี้เดิมๆนะคะ สปอนเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆตรงฝั่งซุ้มล้ออย่างนี้นะคะ ให้พี่ดูนะมอกเดิมๆแท้ๆนะคะ แบตเตอรี่นะไม่ต้องเป็นห่วงเลย ถ้าแบตเก่านะคะ เราเปลี่ยนให้เป็นแบตใหม่เลย พี่ๆดูนะคะ ซุ้มล้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตคมๆเดิมๆ การันตีให้เลยว่ารถเกรด A นะคะ พวกของเหลวทุกอย่างนะคะ ก่อนออกรถกับเราไปเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ พี่ๆดูนะ หัวน็อตข้างบนนะคะ ตรงฝากระโปรงนะ ซีลนะคะ อันจิกซีลให้ดูเลยนะคะ ซีลเดิมซีลแท้ต้องจิกเขาเข้าแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่การันตีให้นะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ของฝากระโปรงนะคะ เดิมๆแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ พี่ๆไม่มีชำรุดเลยนะ คันนี้รถใหม่ๆสวยๆนะคะ จิกซีลให้ดูนะคะ นี่ การันตีให้เลยนะคะ ซีลจิกเข้าๆแบบนี้เดิมๆแท้ๆแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้เป็นคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ รถปี สิบเก้า นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรียนเชิญพี่ๆนะคะ สนใจติดต่อโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ก็ได้นะคะ พี่ๆ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับคันนี้เนาะ โปรโมชั่นดีๆมีให้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ออกรถวันนี้ผ่อนอีกที เก้าสิบ วันข้างหน้านะคะ หรือว่าลูกค้าประวัติดีเครดิตดี เอาฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ พี่ๆสำหรับคันนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เป็นรถ ecocar แบบ ผ่อนสบายๆ ไม่ประหยัดอ่าประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่เปลืองตังค์นะ คันนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ ตัว Ativ ตัวท็อปเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยกับคันนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อน สวัสดีค่ะ